ตอนที่พอไปหาโนราเติมโนราเติมในในตั้งไรว่าเลยเล่นคุยอะไรกับพอมั้ง
ไม่เล่นในเรื่องโนรานุกๆกันตอนนั้น
อืมแต่แกให้ได้มั้งแกให้ได้มั้ง
ตอนนั้นผมไปกับโนราเปลือง ไปเล่นมันแกกับโนราเปลือง
และกาใต้ด้วย
แนะนำเลย
อะไร
แนะนำไม้กาตาเลย
อันนั้นแกว่า แกว่าไอ้บ้ามึงมาที่กูเดี๋ยววันเย็นเนี่ยผมไปเล่นโนราเปลืองไปโนราเปลือง
อืม
พอวันเย็นประมาณเคคำเราไม่ลงรู้กันที่ผมไปที่แกแล้วไปบอกไง
อืม อืม
บอกว่าเปิด
แกบอกว่าเพื่อ
อ๋อไม่ผมไม่บอกแกฮันไปแกรักเร็วแก
เอาไม้ว่าแต่แกตั้งไว้กะ
เดี๋ยวเลียปากแล้วแบบนี้
เรียบปากเรียอะไร
อ่า
คนคนเลยนะ
อันนั้น อันนั้นตอนนี้ว่าเรียบว่าก่อนได้ก่อนมันนั่นนะจำ
อืม
นั่นนะแต่ก็เอ้ยว่าบดเลย
อืม อ๋อ
อ่ามันนั่นนะ
อืมแต่มันต้องมีกาตาอยู่เลยนะ
ทำแบบ
กาต้าอยู่ไหน
ถ้าว่าก่อน
มีกาตาจัดกะเรียบปาก
อ่ะแต่กาต้าไม่บอกกันนะแต่ว่านะ
อ่าไม่บอก
แต่
ไอ้
เออ
ว่าให้ให้ไว้ก็กี่อย่างได้ค่ะที่พอให้พอเติมให้
ตอนนั้นผมอายุเราประมาณไม่ตัดทุกที่
อืม
สิบเจ็ดว่าอะไรกัน
สิบสิบหกสิบเจ็ดปีตรงนั้น
บอกสิบเจ็ด
อืม อืม
อย่างเบาอย่างมั่ง
ผมยังเด็กมาก
ให้ไว้ไล่ยางอะ
ร้อน
แกไอ้ได้ไอ้ได้มั้ง
พอ
ได้มาทำที่ยางแถวนี้
อ๋อ
ข้าวรุ่งยางออกรุ่งยางนึงก็ไปนั่งนั่งเวลาอีกาครูได้วันนั้นนะ
อืม
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ก็เวลาออกรำ
อันนั้นไอ้เคยไม่ได้เลยนะ
ก็เวลาออกรำ
ไอ้เคยไม่ได้เลยนะนั้น
อืม
ไม่ให้เคยเด็ดขาดเน้นลื่นกับผมไม่ให้เคยกับผมไม่ให้คน
ไม่เคย อ๋อเออนั่นเลยแกว่า
รูดกับผมไม่ให้
ติดตัวกันเลยนั่นนั่นคือเขา
ค่ะค่ะ
แกไว้ผ้าที่ตัวนะยายเคยแกทั้งปนันล่ะ
อ๋อ อ่า
อ๋อตามสัญญาใช่ไหมคะ
คือเราก็ทำตาม
ไม่ไอ้ก็ไม่
ตามแกเล้งปนัน
อืม
อืม
ผมไปเล่นเดียวนะ
อืม
ค่ะหนุ่ยหนุ่ยอยากให้พอ แรงถึงงานลอยปีหน่อยแกคิดเห็นมันหรือควรจะทำอะไรพี่ไม่เก่ง
อืม เออ
ห้าร้อยปีว่าเติมนี่หรือปีหน้านี่ ไอ้ตับปัดปือพอว่า
ถ้าผมบายอยู่ผมไปกัน
อืม
นั่นแหละว่าไอ้ตับปัดปือไอ้ตับแบบปลูกคู่ว่าตับแบบปัดปือ
ทำแบบปีที่ตัดยุกว่า
ตำรวจกู้
ที่จะจกใช่ไหม
ทำใจมีรัวไกลกันเลยกันคือโบราณเต็มตัวเลย
อ๋อ ไอ้โบราณเต็มตัวอืม
ค่ะ
ทำโบราณเต็มตัวเลย
อืม
ทำในวัดได้ไหมพอ
ฮะ
ทำในวัดได้ไหม
อนุสรณ์สถานที่
ในวัดก็ได้เบอร์บ้านเบาหน้ามันทำในวัดวัวข้างเท้าตัดยุก
เออนั่นเลยอืม
เออเพราะว่าพรบัวก็อยู่ในวัดโคก
ค่ะ
อืมนั่น
ทำในวัดโคกอะไร
อืม
บัวก็อยู่หันแม่วินแม่วัดอยู่หันปี
อ่า
จ้ะ
ไม่มีปัญหา
ฮะ
ค่ะ พอคิดว่าควรทำไหมค่ะ
อีตั้มร้อยปีเวลาเติม
ควรควรจะทำให้แก่ไม้ค่ะลอยปีนี่ทำบุญทำอะไร
ควรจะทำแกไว้ดีเลยดีที่สุดเลย
ค่ะ
ควรทำ
อืม
แล้วโล่งที่ทำพิธีควรท้ายไว้ด้วย
อืม
ได้ไหม
เด็กมันได้เห็นต่อไปข้างหน้าว่าวันนี้
ทำปอกใกล้กันเลย
รุ่งโบราณเป็นปนันปนันปนัน
อืมอืม
โนราพนมหลับจะไปทำให้เลยจะไหมค่ะ
นะ ไม่ถ้าผมบายนะผมไปแน่รอยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะผมอยากไปแต่ว่าผมไม่บายผมก็ไม่รู้ผมยังลืมไม่ลืมบุญคุณแก
อ๋อค่ะ
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
ผมยังลืมบุญคุณแกมา
ค่ะค่ะ
วันนั้นที่ผมไปเห็นหัวใจแกกับผมบายใจจังนะ
ไปพอตะแกไป
อื
ที่ได้ผ่านไว้
อืม
บายใจ
ไป
ที่นี่พอนั้น เออพอพนมคิดว่าแกยังโยไหมค่ะโนราเติมไหม
อ่า
เป็นย่านอย่างโยไม่ตัว
แก วิญญาณยังโยไหมอะพอ พอเติมค่ะ
พอตัวเออ นั่งปนีผมบอกไม่ถูก
อืม
ค่ะ
ถ้ามีมากรู้รับเทียนผมบอกตู้ผมนั่งสมาธิได้
ค่ะ
อืม
นมา
งั้นก็
ถ้ารับมากรู้ตะขั้นมีได้มีเทียนมันนั่งเละ จะรู้เลย
อืม
อืม
จะบอกถูกถ้านั่งปนีบอกไม่ถูก
ค่ะจะจะก่อยมากับเนี่ยค่ะตามคนนะพอนะแล้วค่ะเพื่อว่าส่งเลยแกอาจจะบอกคือมามาจะมาว่าปีใหม่
เออก็มาได้ก็ได้รู้เลย รู้เด็ดขาด
ตัวตรงนี้
ค่ะค่ะ
อืม
เออที่นี่เออแต่ว่าพอกระบอกหมดแล้วนะคะว่า
อืม
เออพอกาถ้าพูดถึงโนราเติมอีกอีกอีกคำถามนะคะเพราะว่าเราจะทำตรงนี้ตั้งใจทำเนี้ย
อืม
ทั้งสองสามคนก็ตั้งใจจริงในเมื่อลูกศิษย์ลูกหลานกันทั้งปีอะค่ะ ว่างานเออถ้าพูดถึงโนราเติมในใจของพอที่พอยังจำ ประทับใจอยู่เนี่ยค่ะมีเรื่องอะไรมั้งค่ะพอ
นี่ยังจำประทับใจบทบางตอนผมยังกล่าวได้ก็แก
ค่ะลองนิดดิพอ
อืมนี่เราหวานรอบกันดิ
ลองเรียกสิ
บางตอน ผมยังกล่าวได้
อืม
ข่าววัดว่าเติมเลยสิ
ฮะ
ข่าว
หวานหวานรอบกันดิตีเต้นจำเอาตีเต้นจำ
เออ
แกกล่าวจังว่าชาที่แกร้อยนักหน้าบ่เลย
อืม
ร่มกล่าวจัง
เออ
ใช่
ว่าริว
อ่า
ค่ะ
ว่า <coughs> เจจำได้บางตอน
ค่ะเอาแต่พอ
เอาเลยเอาเลย
อืม ถ้าดูเติมเมืองตรังไม่หนังให้รวงแข่งกับช่วงอำเภอร้อนจังหวัดนครศรี
เออเลย
จัง จังว่าแกทำ
อ่าอ่า
จังว่าแกจาน
อ่าอ่า
เออ
ช่วงก็เจอดังเติมตรังก็เจอดีร่องรุงนี้เคยดีว่าใคร
อ่า
เออ
อ่าอ่า
ผมจำได้บางตอน
อ่า
ร้อยของแกแกว่าจังว่าตำถึงเราว่าไม่ได้จังว่าไม่ใจตำคือเที่ยงแกตำมุงไม่ได้เที่ยงของแก
อ่า อ่า อ่า
แกคล้ายๆว่าเที่ยงเที่ยงแกย่อยประการหนึ่งมันไม่ไม่ไม่ก้าวเที่ยงมุงเงยยัน
อย่าแจ้งแก
อ่า
เสร็จแล้วประการร่องแกกล่าวจังว่าของแกจังว่าชา
อ่า
คนตีมุงก็ตีไม่เป็นไม่ร้อย
จะเน้นเน้นจับอืมใจ
เออ กรดที่แกว่าชาห้ามมีตายกรดที่
อ่าจะต้องทำกันที่จำได้ไหม
นะ
ก่อนที่ต้องทำกันนี่
<laughs> จำไม่ได้
<laughs>
ค่ะน่าจะโอเคนะ
เอ๊ะได้แล้ว